สวัสดีค่ะฝนนะคะ ก่อนหน้านี้มีประสบการณ์ทำงานเป็นพนักงานทำงานอยู่ในออฟฟิศ ปัจจุบันมาทำงานที่ Smart Assist เป็นพนักงานสำรวจอุบัติเหตุ
ก็คือเราอยากลองสิ่งใหม่ๆ ในสิ่งที่เราไม่เคยเจอ
เราเป็นคนที่ชอบอะไรที่ไม่จำเจ พอเรามาเป็นพนักงานสำรวจ เราจะเจอเคสแต่ละวันไม่ซ้ำเลยค่ะ ลูกค้าบางท่านไม่เคยเจอพนักงานสำรวจที่เป็นผู้หญิงเลย เขารู้สึกประทับใจแล้วก็ชื่นชมเราที่เราเป็นผู้หญิงก็สามารถที่ทำอาชีพสำรวจภัยได้เหมือนกัน
ก็ได้ช่วยเหลือประชาชนที่แบบตามท้องถนนนะไม่จำเป็นต้องเป็นลูกค้าก็ได้ก็คือเห็นก็จะเข้าไปช่วยหมด
ถามว่าเป็นอุปสรรคไหมในการขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมคะไม่ไม่เป็นอุปสรรคนะคะ มันอยู่ที่เรากล้า
อย่างหนูเนี่ยตอนแรกหนูก็ไม่ชินเหมือนกันขับรถถนนที่รถติดมากๆแล้วเราต้องขับรถแทรกซิกแซกอะค่ะ
พอเราใช้ทุกวันเราก็จะมีความคล่องตัวมากขึ้นผมคิดว่าผู้หญิงก็ขับขี่ได้ไม่แพ้กับผู้ชายเหมือนกัน
ประสบการณ์ประทับใจในเพื่อนร่วมงาน ไม่ว่าจะเป็นในในศูนย์ของออฟฟิศเพื่อนร่วมงานในท้องถนน ทุกคนช่วยเหลือกันให้เราผ่านพ้นอุปสรรคในด้านการทำงานในสิ่งใหม่ๆที่เราไม่เคยเจอ
อยากฝากถึงผู้หญิงหลายๆท่านนะคะ ถ้าเราคิดตั้งใจที่จะทำอะไรแล้วค่ะ ไม่ต้องกลัวให้ลงมือทำ ทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำ มันอาจจะเป็นก้าวที่ดีของเราก็ได้ค่ะ
ก็ขอบคุณ Dhipaya นะคะที่เปิดโอกาสไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงสามารถที่จะเข้ามาร่วมทีมในด้านการทำพนักงานสำรวจภัยได้